สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักเฉลิมชัยรถบ้านกันนะคะ การเดินทางมาง่ายมากๆเลยค่ะ ใครๆก็มาได้ ร้านตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ มีรถให้เลือกมากมายกว่าร้อยคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรือเจ็ดที่นั่ง ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้น มีน้องๆคอยดูแลให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด และเรานะคะ มีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับทุกเงื่อนไขทุกกลุ่มอาชีพ ออกได้แน่นอนค่ะ
พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ ในส่วนของการรับประกันหายห่วงได้เลย เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หากพบรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี หากมียางแบนแบตหมด มีช่างช่วยเหลือถึงที่เลยค่ะ คุ้มสุดคุ้ม เรายังได้รับการันตีจาก Good Inspection ด้วยมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น โดยธนาคาร ที ที บี
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะออกรถ ตอนนี้นะคะ เราจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ช้าก่อนสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เราส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย สนใจคลิกเลย